ได้เอ่อดรประสิทธิ์เจตทรงธรรมนะครับ หัวหน้าทีมนะครับได้เอ่อพูดคุยกับ ชาวบ้านนะครับ แล้วก็อธิบายถึงนโยบายที่โครงการที่เราจะทำที่เราคิดกันไว้นะครับ ก็จะได้ให้ชาวบ้านเข้าใจในนโยบายของเรานะครับ ก็มาขอโอกาสชาวบ้านด้วยนะครับ
ยังไงขอโอกาสพวกเรานะ เรามั่นใจว่าการที่พวกเราเองได้มีสิทธิ์นำเสนอนโยบาย ได้นำเสนอสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็รวมถึงแสดงวิสัยทัศน์ของพวกเรา เรามองว่านี่คือนิมิตหมายอันดี แล้วก็เป็นมิติใหม่ทางการเมืองที่ว่าผู้สมัครไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนเสื้อสีไหนควรจะทำอย่างนี้ เพื่อให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ตัดสินใจกันที่นโยบาย
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำการเมืองใหม่ให้กับทุกคนครับผม ยังไงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในนามของทีมเทศบาลประชาชนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เมื่อก่อนเคยผลิตน้ำดื่มให้โรงเรียนวัดแพรกษาของผอ.โสพลนะครับ เคยช่วยโรงเรียนตอนน้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่ ห้าห้า นะครับทำธุรกิจน้ำดื่มมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำตราให้กับโรงพยาบาลโรงเรียนเป็นหลักสมุทรปราการทุกโรงนะฮะที่ใครเคยเข้าโรงพยาบาลสมุทรปราการจะดื่มน้ำดื่มผมแล้วทำเป็นตราของโรงพยาบาลนะครับเอาละครับรู้จักผมเนาะพอเป็นสังเขปนะครับ ทีนี้มารู้จักทีมงานผมบ้าง เนื่องจากเทศบาลบริหารจัดการคือมีทีมนายกนะครับแล้วก็มีทีมสทเหมือนกับระดับประเทศเลยประเทศก็มีนายกรัฐมนตรีถูกไหมฮะในสภาก็จะมีสสมันจะล้อตามกันรัฐบาลใหญ่ที่นี่รัฐบาลท้องถิ่นนะครับเอาละสทในพื้นที่นี้นะครับอันนี้อยู่เขต
หนึ่งครับ
หนึ่งนะนะครับจะแนะนำตัวนะครับเอาอา พานุมาตรนะครับ น้องบอสน้องบอสมาแนะนำตัวหน่อยครับเชิญครับ
สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่ผมนะครับบอสพานุมาตรวิกินิยธนีนะครับ อายุ สามสิบสอง ปีนะครับ ผู้สมัครสทเขตหนึ่งนะครับ ก็ดูแลเขตตรงนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเข้าไปนะครับ ก็ผมประกอบอาชีพนะครับ ประกอบกิจการบริษัทประมูลงานตามโรงงานนะครับ เป็นประมูลงาน scrap งานรีไซเคิลนะครับ ก็เอ่อเรื่องงานผมนะครับ ก็ เอ่อลงตัวนะครับ พอมีเวลานะครับ ก็เลยอยากมาอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในครั้งนี้นะครับ งานเทศบาลนะครับ ก็อยากจะขอโอกาสนะครับเอ่อบัตรสีเหลืองนะครับ การนายกเบอร์สองนะครับ บัตรสีเขียวนะครับ กสทเจ็ดถึงสิบสองนะครับ ขอโอกาสนะครับ ขอบคุณครับ
เยอะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบอสภัทรสกุลรุจินันท์นะครับ ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ อาศัยอยู่หมู่หนึ่งพร้อมนิมิตนะครับ ก็ปัจจุบันครับเป็น sound engineer ครับฟรีแลนซ์ครับ ก็มีเวลาว่างที่จะมาดูแล บ้านเมืองเราอยู่ ผมอยู่ที่มา ยี่สิบแปด ปีครับตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับ ก็อยากพัฒนา ตำบลบางเมืองของเรานะครับ ให้ดีกว่านี้นะครับ ผมก็ฝากผมด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานเจ็ดถึงสองนะครับ แล้วก็นายกเบอร์สองนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องบอสนะ เมื่อกี้บอสนนท์สามสิบสองบอสนี้ยี่สิบแปดอ่าน้องนนท์ครับน้องนนท์
สุภานนท์ครับ อายุยี่สิบห้าครับ เอ่อผมอาศัยอยู่หมู่ห้าหมู่บ้านทิพวรรณครับ ก็อยู่ทิพวรรณมาตั้งแต่เด็กเลยครับ เรียนจบที่อัสสัมชัญสมุทรปราการครับ แล้วก็คุณพ่อมีธุรกิจทิพวรรณคาร์แคร์ครับ เป็นร้านล้างรถอยู่ในหมู่บ้านทิพวรรณครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าคูหากาเบอร์สองด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทีมสทเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่านนท์มายี่สิบห้าแล้ว อันนี้ผ่านเกณฑ์พอดีเลยนะ
เออพี่น้องชุมชนทวีทองสี่ผมอาชวินโภคชัชวาลนะครับ อาศัยอยู่ที่ดินทองสามหมู่สิบบางเมืองใหม่ อายุห้าสิบเก้าปี อดีตคือความหลังนะ เรามารวมพลังสร้างอนาคตกัน อีกสี่ปีข้างหน้าเราจะไม่ย้อนไปหาอดีตแล้ว สิบเอ็ดพฤษภาเลือกนายกดรประสิทธิ์นะครับ เบอร์สองเลือกสมาชิกเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองขอโอกาสนะครับ ผมเชื่อเหลือเกิน เปลี่ยนแปลงได้แน่ เพราะเรายังไม่มีโอกาสเข้าไปสร้าง ถ้าเรามีโอกาสทุกอย่างเปลี่ยนตามที่เราตั้งใจตามนโยบาย สิบสี่ ข้อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเอาละครับท่านต่อไปพี่รณพี
ครับสวัสดีครับคุณหมอนะครับและประธานชุมชนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสกับทีมพรรคประชาชนเรามีความในใจนะครับที่จะมาพูดในวันนี้นะครับอยากจะมาสร้างสิ่งใหม่ๆร่วมกันนะครับผมรณพีมีลายนะครับผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเบอร์สิบสี่นะครับจบปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตจากรามคำแหงนะครับเคยเป็นผู้บริหารอยู่เอกชนอยู่สามสิบแปดปีนะครับซึ่งช่วงนี้ผมคิดว่าการเมืองนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องของพวกเราเองนะครับเป็นเรื่องของความใกล้ตัวที่เราจะไปไปบอกใครไม่ได้นะครับเราบอกว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเราไม่ได้นะครับเพราะว่าออกจากบ้านทุกเช้าทุกเช้านี่เป็นเรื่องการเมืองนะครับความเป็นอยู่ของพวกเรานี่คือการเมืองนะครับผมนะครับมาอยู่ฝ่ายสภานะครับสมาชิกสภาหรือสทนะครับเราทำหน้าที่อยู่อยู่ฝ่ายสภาเป็นฝ่ายตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารนะครับซึ่งตอนนี้เรามาอยู่พร้อมกันนะครับดร.ประสิทธิ์อยู่ฝ่ายบริหารนะครับขับเคลื่อนนโยบายนะครับสภานะครับเราสีส้มเดียวกันแต่เราตรวจสอบด้วยกันนะครับเราไม่ใช่ว่าเขาว่ายังไงก็ว่าว่าตามไปนะครับสภามีหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับและผลักดันนโยบายต่างๆให้เกิดขึ้นได้ตามความต้องการของพ่อแม่พี่น้องนะครับเราต้องโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้นะครับสภาทำหน้าที่นั้นนะครับแล้วผมเชื่อมั่นว่าสภาของประชาชนนะครับจะทำหน้าที่นี้ให้ดีนะครับเรามีหน้าที่สามอย่างนะครับสทหรือสภาสมาชิกสภาเทศบาลนะครับออกเทศบัญญัตินะครับกฎต่างๆของเทศบาลที่เป็นประโยชน์เอื้อต่อการทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องนะครับอันนี้คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับตรวจสอบและผลักดันนโยบายนะครับที่ ทางฝ่ายบริหาร บอกว่าจะทำทำเมื่อไหร่ทำอย่างไรโปร่งใสหรือไม่อันนี้อยู่ฝ่ายสภานะครับเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องนะครับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภานะครับ ไม่ต้องให้เขาไปแจ้งนะครับถ้าเราเห็นแล้วว่าประชาชนเดือดร้อน เรานี่แหละคือตัวแทนนะครับ ผมให้สัญญากับพ่อแม่พี่น้องนะจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดนะครับสามข้อนี้เราจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดขอแต่ความไว้วางใจกับพ่อแม่พี่น้องนะครับในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้โอกาสสภาท้องถิ่นนะครับของ พรรคประชาชนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเป็นทำหน้าที่แทนพ่อแม่พี่น้องให้ดีที่สุดนะครับแค่ขอโอกาสนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับเจอคนจบรัฐประศาสนศาสตร์ก็มีความรู้พูดเยอะหน่อยเนาะ นะครับรู้บทบาทหน้าที่ตัวเองเอาละครับผู้สมัครสสเกษียณนะ นะครับ อาจมาเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ ห้าหก ปีนะครับเชิญคุณหน่อยครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวทวีทองศรีนะครับ ผมนายประกาศิษย์โรจนสุพจน์นะครับ เป็นผู้สมัครเขตสองหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ผมจบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ ประสบการณ์ผมเคยเป็นคุณครูสอนหนังสือสามภาษานะครับ แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อยู่ที่หมู่เจ็ดชุมชนสันตินิยมนี่นะครับ รู้จักไหมครับ ครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องกันนะครับ ผมมาที่นี่บ่อยครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวทวีทองสี่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ อำนาจอยู่ที่ปลายปากกาของพวกท่านแล้วครับ เลือกนายกกาเบอร์สองนะครับ เลือกสมาชิกกาเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองยกทีมนะครับ ขอบคุณครับ
ครับคุณหน่อยนะครับคุณหน่อยนะครับเอาละครับสท.